เราไปกัน พี่ไม้ อ๋อไม่ต้อง เดี๋ยว YouTube พี่คุยเองตอบเองแล้วเดี๋ยว บ่ายสามโมงไลฟ์ใน อ่า ไลฟ์ในไอ้นี่ แชร์ให้หน่อยจ้ะ
ค่ะหนึ่งคนแบบเป็นแฟนกัน
งานกิโล
แล้วทำผู้ชายผู้หญิงก็เป็นแฟนอยู่
พี่ไลฟ์งานกิโลนะจ๊ะ ทุกคนออกกล้องได้อยู่เนาะ เฮ้อไม่ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย มันยังไม่ครบอ่ะ ยังไม่ครบอ่ะ
สีอะไร
ไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไปลองเข้าไปไปใส่
สวัสดีนะคะ อันนี้คือเรากำลังจัดงานเอ่อเสื้อผ้าเด็กชั่งกิโลอยู่นะคะ ปิดเพลงให้หน่อยค่ะ งับงับงับลง เดี๋ยวโดน YouTube สวัสดีนะคะ คอมเมนต์มาสวัสดีทักทายกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ งานกิโลนะคะล็อตแรก ของ สอง เดือนที่ผ่านมา หมายถึงว่า สอง เดือนมาแล้วนะ เกือบ สอง เดือนมาแล้วนะคะ ที่เรา ไม่ได้ มีงานกิโลอย่างนี้ขายลูกค้า นะคะ ตอนนี้ลูกค้า เอ่อ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ง่ายๆนะคะ ลูกค้าดูตัวอย่างที่นี่ก่อนเลย แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อที่แฟนเพจที่ชื่อว่าบ้านน้องออยนะคะ ที่ชื่อว่าบ้านน้องออย นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตอนนี้ได้กี่กิโลแล้วจ๊ะ
ครับผมน่าจะได้ประมาณสี่ สามโลกว่า สามโลกว่า
พี่ปุ๋ยแชร์ให้พี่เก๋แล้วหรือยังเอ่ย นะคะ อันนี้คือเรากำลังจะจัดกันอยู่ ก็หน้าบ้านประมาณนี้นะคะ มาประมาณหนึ่งตันกว่าๆเนาะ ตันกว่าๆลูกค้า นานๆทีจะลงค่ะลูกค้า เพราะไอ้พวกนี้ขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วเด้อ ถ้าลูกค้าสนใจเท่าไหร่ละคะ สี่โลแล้วนะคะ ลูกค้าขา ร้าน เอ่อ บ้านน้องออยนะคะ ชื่อ Facebook ชื่อบ้านน้องออยนะคะ เป็นร้านขายส่ง เสื้อผ้าเด็ก อันนี้คือเป็นแบบกิโลนะคะ เรามีขายหลากหลาย อันนี้คือแบบกิโลเกรด A เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกรด A เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลูกค้ามีคอมเมนต์สอบถามลูกค้าพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ โอเค ตัวนี้คืองานกิโลนะคะ ไมเอ้ย มาช่วยดูของหน่อยสิ แป๊บหนึ่งนะคะ เจ้า มาโชว์ของให้หน่อยดิเจ้า ลูกค้าสนใจสามารถเดี๋ยวอีกประมาณบ่ายสามโมงจะรับออเดอร์ผ่าน Facebook นะคะ แต่ตอนนี้คือจะโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะคะ
ประมาณไหนเนี่ยนะ
อ่ะ ประมาณการ ตอนนี้คือได้กี่เท่าไหร่แล้ว
สี่โล
สี่โล อ่ะ สี่โล พี่ไม้ไปขวางเขาหรือเปล่าว่าเราอะ
มันแอบแอบนี่ไง
ไอ้ทานมันตัวใหญ่
เดินได้
<laughs> สวัสดีนะคะ คอมเมนต์ทักทายกันมานะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง
คร่าว
ลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็ดกล้องหน่อย <laughs> ดำปื๋อ <laughs> นั่นเป็นที่แสงไฟ คร่าวๆ อันนี้ สี่กิโลแล้วเนาะ
สี่โล
ยังไม่เสร็จดีค่ะลูกค้า อีกประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับงานกิโลล็อตแรกของเดือนนี้เลยนะคะลูกค้า ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวไปดู เอ่อ รับตัวอย่างดูของจริง แล้วก็รับออเดอร์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นต่ำ ห้า กิโลนะคะ ขั้นต่ำ ห้า กิโลนะคะ ขายขั้นต่ำ ห้า กิโลค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วสนใจทัก inbox ไปจองได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ Facebook Live ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลแล้วนะคะ หมายถึงว่าในกล่องเนี่ยจะมีกางเกง สองจุดห้า กิโลกรัม เสื้อ สองจุดห้า กิโลกรัมแล้วนะคะ ได้ยินเสียงพี่เกดชัดเจนไหมรบกวนลูกค้าที่ เอ่อ เข้ามาดูนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าต่อไปเราจะมาไลฟ์โชว์ตัวอย่างที่ช่อง YouTube เป็นหลักด้วยนะคะ สอบถามพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สอบถามพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบ เอ่อ เสื้อซัมเมอร์นะคะ ลูกค้าขา นี่คือตัวอย่าง เอ่อ ลูกค้าสามารถพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ ก็จะมีเสื้อ สองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็กางเกง สองจุดห้า กิโลกรัม คลาสไซส์อะไรบ้างเนี่ย ใครจัดเอ่ย ไซส์อะไรบ้าง
เสื้อสิบสองสิบแปดยี่สิบสี่
เสื้อเป็นไซส์ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ
ส่วนกางเกงก็จะเป็นไซส์สองขวบ
กางเกง
เอ่อ สองสิบสองถึงสิบขวบ
กางเกงเป็นไซส์ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่ไหม
ครับ
แล้วก็มีไซส์ใหญ่ สามถึง
สามถึงสิบ
สามถึงสิบ ขวบ
เล็กน้อย
เล็กน้อยนะคะ ใช่ไหมไมค์ลองแยกประเภทดูนะคะ กางเกงก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ส่วนเสื้อจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็คือไซส์ สิบสอง สิบแปด เดือน แล้วก็ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ อันนี้อยู่ระหว่างการจัดนะคะ เป็นตัวอย่างเสื้อผ้าเด็กชั่งกิโลค่ะ หนึ่ง กล่องแบบนี้นะคะ ห้า กิโลกรัม แต่ตอนนี้คือยังจัดได้ประมาณ สี่ กิโลกรัมนะคะ ขาดอีก ขาดเสื้ออีก หนึ่ง กิโลกรัมกำลังจะโรยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจลูกค้าดูตัวอย่าง แล้วลูกค้าสามารถทัก inbox ไปจองของกับแอดปุ๋ยได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวดึง ดึงสต็อกใหม่เนาะเป็นมือหนึ่งนะคะ เสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ มือหนึ่งค่ะ กางเกงน่าจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม กางเกงน่าจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตัวได้ค่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ตัว ส่วนเสื้อเดี๋ยวกำลังนับให้นะคะ อยู่ราวๆ ถึง แปดสิบ ชิ้นไหม
ถึง
น่าจะเกือบถึง แปดสิบ ชิ้นนะคะ เป็นงานประมาณการคร่าวๆค่ะ สำหรับงานยุทธ เอ่อ เสื้อกิโลนะคะ ลูกค้าที่สนใจทัก inbox สอบถามได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจที่ชื่อว่าบ้านน้องออยนะคะ นั่นก็คืออยู่ระหว่างการโรยลงกล่อง โอเค กางเกงก็ส่วนใหญ่มีเลกกิ้งใช่ป่ะคะ ขาสั้นมีไหม มีบ้าง ขาสั้นมีบ้างนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่าง งานกิโลประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเสื้อเรายังลงไม่ครบ เดี๋ยวถ้ามันลงครบเมื่อไหร่เราจะมาบอกอีกทีนึง เพราะว่าลูกค้าบางท่านอยากเห็นของมาก กางเกง สี่สิบเอ็ด ตัวไหมที่น้ำมันนับไป แล้วก็มีเสื้อครึ่ง สองจุดห้า กิโลกรัม โอ้ มัน มันสามารถเข้าเซ็ตได้เลยนะหน้าตัวเนี้ย <laughs> นะคะ น่ารักมาก
สิบขวบมีไป
อะไรนะ
สิบขวบมีไปสอง
สิบ ขวบมีแค่สองนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ราวๆ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ นะคะ
หนึ่งขวบ เจ็ดแปดขวบ
สี่ขวบประมาณ แปด ตัว
ห้าขวบห้าตัว
ห้าขวบ ห้า ตัวประมาณนี้
ขวบหกตัวนอกนั้นก็
นะคะลูกค้าขา อ่า งานประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว สามโมงตรงเราจะไลฟ์ที่แฟนเพจที่ชื่อว่าร้านบ้านน้องออยนะคะ ที่ชื่อแฟนเพจว่าบ้านน้องออย หรือลูกค้าสามารถคลิกลิงก์ที่ไลฟ์สดนี้นะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันที่แฟนเพจนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว่าแต่ว่ามันกด มันกดหยุดไลฟ์ตรงไหนอะ พี่กดหยุดไลฟ์ไม่เป็น <laughs> ไลฟ์ครั้งแรกใน YouTube ใช้แตกดูแต่ตอนกด แต่ตอนหยุดไลฟ์ไม่ได้ดู